วันนี้เราจะมาทำ เราจะมาดูเขาปลูกต้นไม้กันนะ เดี๋ยวดูวิธีปลูกของเขานะ ต้นไม้เราได้มานานแล้วไม่รู้ต้นอะไร นี่คืออะไรอ่ะ นี่ ต้นสูงดูคนปลูกดูคนปลูก ลงกระถางนะคะ
โตโต รวยรวย
ใส่ดินลงไป คุณไม่รู้จักหรอว่าต้นอะไร
เคยรู้อยู่นึกชื่อไม่ออก
<laughs> เคยรู้แต่นึกชื่อไม่ออก
ไม้ที่เขาขาย ไม้มงคล
เป็นไม้มงคลเพื่อนให้มา
มันจะออกมาทางนี้
ให้มาแล้วเราปลูกไม่เป็น ก็เลยต้องให้คุณสามีปลูกให้
โอ้ยไม่รู้จะเป็นหรือเปล่า
เป็น เดี๋ยวมันก็แตก มัน มันขึ้นง่ายจะตาย อืม เด็กหงนะครับ เด็กหงปลูกต้นไม้นะนี่ อืม เจริญเติบโตงอกงาม ไม่รู้ว่าต้นอะไร เราซื้อดินมา ถุงหนึ่งหมดเลยไหมคุณ สิบห้าบาทเหรอ ดินถูกมากเลยอะ
แหล่งนั้นมันนี่ไงผมบอกว่าสี่สิบห้าบาทผมเตะยอดหน้าคนขาย
<laughs> โอ้ย ถ้าดินแพงมีการเตะยอดหน้าคนขายด้วย
ซื้ออย่างมากอย่างมากเลยไม่เกินสามสิบบาทดิน
เนาะ เราไม่รู้ เรานึกว่าเขาขายสี่สิบห้าไง ไม่เคยปลูกต้นไม้ไง เดาๆเอา อืม นอกจากพากย์บอล เก่ง อ่านข่าวเก่ง ปลูกต้นไม้ได้ด้วย
แต่ก็ปลูกได้แต่จะโตเปล่าไม่รู้
<laughs> ดู ดูท่าปลูกเนี่ย น่าจะเจริญงอกงาม โถแค่รู้วิธีพื้นฐานคุณปลูกได้ก็โอเคแล้วเป็นฉันฉันก็แค่เอาดินใส่ลงไปเลยจบ ไม่ต้องมีอะไรมาลองมันฉันไม่เคยปลูกไง เสื้อเสื้อกางเกงสีเจ็บแหม ความจริงอะสีมันจะแดงสดนะ อันนี้มันออกแดงส้มๆนั่นไงนั่นมาสายรัดอะไรอะคุณ
แล้วแต่รัดได้หมด
คุณไม่เอาสีแดงรัดนะมันจะได้ตัดกัน
ก็ไม่ต้องการให้มันตัดไง
ไอ้เหี้ย ดูฝนจะมานะ คุณไม่เคยปลูกต้นไม้เปล่า คุณปลูกต้นไม้ฝนจะตกเลย
ก็ดีจะได้ชุ่มชื้น
อืม อืม
ล้มๆพอไม่ให้มันโป่ง
ถุงหนึ่งหมดไหม
ใส่หมดแล้ว เนื้อใน
อันนี้ต้นอะไรใครรู้ช่วยบอกที
โอ้ยังไม่ทันได้อัพโหลดคลิปหรอกมึงก็ search เน็ตแป๊บเดียว Google
ฮะ เอา search เน็ตจะเนิร์ดจะจะไอจะ search ได้ไงในเมื่อเราไม่รู้อ่ะ
พิมพ์คำว่า ไม้มงคลอ่ะพิมพ์เข้าไปเหอะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาใบมันดูนี่ก็ดูออกแล้ว เคยเห็นเนี่ย ว่าจะวางตรงกลางก็ไม่เคยตรงกลางไม่เป็นไร เงามันใหญ่อยู่น่าจะขึ้นอยู่
แสดงว่าหัวใจไม่ตรง
ตรงแน่
ลำเอียง
ไม่ขี้บุหรี่ยังทิ้งอยู่
นี่
โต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 
อันนั้น
รวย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 
อ๋อ ต้อง
งวดนี้เฮงเฮง
ต้องท่องด้วยใช่ไหมเวลาปลูกต้นไม้มงคล
รางวัลที่หนึ่ง
อ๋อเคล็ดลับอยู่แบบนี้อ่ะ
ลอตเตอรี่ ยังไม่มีตังค์ซื้อลอตเตอรี่แต่จะเอารางวัลที่หนึ่งแล้ว
โอ้โห
มึงจะเอากับกูไหม
นั่น มีการทะเลาะกับประตูด้วย
ฝนตกพอดีเลยเห็นไหม
เห็นไหม <laughs>
พอแล้ว
มันไหล เสร็จแล้วใช่ไหม
สวย ตัดไอ้นี่ทิ้งไปเลยดิ
เสร็จแล้วใช่ไหม ฮะ ตัดเลยคุณมันหักแล้ว เดี๋ยวมันก็แตก
อันนี้ไปทำถุงขยะนะ เพราะว่ามันหักไงไม่ใช่อะไรหรอก
ห้องเราอยู่ห้องริมสุดนะ เดินมาปุ๊บเลี้ยวเข้าห้องปั๊บ อืม ทิ้งคุณ แม่ <laughs>
นี่แหละสวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวยงามสวยงามพระรามแปด
เสร็จแล้วค่ะ เราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุ้ยคุณเอาไปเถอะเดี๋ยวเป็นมะเร็งบุหรี่ติด
โอ้ย แค่นั้นแหละบ๊ายบายขอบคุณมาก
โอเค บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ เดี๋ยวเราก็รอดูความเจริญเติบโตของเขา อีก บ๊ายบายค่ะ